ขอหอมหน่อยดิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โควิด
กลัวโควิด
อืม ก็เป็นโควิด เดี๋ยวเดือดร้อนขึ้นมา ต้องไปกักตัวสิบสี่วันที่โรงพยาบาล ไม่อยากจะไป
อืม
หมอเขาไม่มีแอร์กับพัดลม
อืม อืม มีตู้เย็นมะ
ฮะ
มีตู้เย็นมะ
ไม่มี ต้องเข้าไปอยู่ ในนี่เลย ในตู้เซฟ
ไหนไหน <laughs> ไปกักตัวในตู้เซฟเหรอ
อืม
โอ้โห เนี่ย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 
ว้ายตายแล้ว เนี่ยแต่ก่อนเป็ดมันบินอย่างสูงไอ้แจ้นอะมันไล่วิ่งกงเขาบอกว่าหนูว่านกแก้วตัวใหญ่ๆโอ้โหที่แท้จริงเป็นเป็ดวิ่งวิ่งวิ่งบินวิ่งบินบินบิน ไปเกาะอยู่บน ต้นนี้นี่เลย โน่น ไอตัวนั้นใช่ไหมบินขึ้นอยู่อยู่บนหลังคาห้องม่ากับแม่หนู แล้วมันมันไม่ได้เข้านะมันอยู่แล้วมันมันก็บินมาตรงนี้แล้วมันก็บินข้ามหัวรถป่าแล้วมาตรงยันนี่เลย
อืม โอ้โห
แล้วแล้วสุดท้ายหมาใช่ไหมไอ้จันก็จับไม่ได้แล้ว เพราะมันบินขึ้นไปเกาะอยู่บนต้น ต้นมะม่วง
อืมเรื่องเมื่อกี้เด้ที่ไอ้กาดมันทำอะไรอะบอกแฟนคลับดิ
ไอ้กาด
ว่า อ่าอ่าอ่าเรียกดีๆ อ่ะเล่าเร็ว
ไม่เล่าไม่เล่าไม่เล่า
อ่าแสดงว่า
ทำไมมัน เมา
เราผิด ทำไมนะ
ตื่นเต้นน่ะได้นอนอยู่หมู่บ้านนี้แล้ว
<laughs>
ซื้อหลังใหญ่มาก
ตื่นเต้นเรื่องอะไรนะ
ซื้อหลังใหญ่มากเลย
ตื่นเต้นเรื่องอะไรนะเอาใหม่ดิ ตื่นเต้นเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ฮะ
โอ้ยแด้ดับเครื่องแล้ว เรานี่
ทำอย่างเงี้ยเหรอ บอกป๋าอย่างเงี้ยเหรอไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิโดนแตนต่อยทำไงนะ
โดนแน่หน่อยนะ โดนตรงไหน หนู
<laughs> เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเหรอตอนโดนแตนต่อยอ่ะ
ก็พอเดินเข้าห้องก็หนูกลัว
<laughs> acting ใช่ไหม นี่การแสดงให้ดูใช่ไหม ตอนที่แตนต่อยอ่ะ
รดน้ำต้นไม้กัน
ไปไหนมา
เขามาเอาว่ะนี่ไงมาเอาป่าเนี่ย
ยังไม่ได้ไปเหรอ อ่าที่ไปไหนมา
เล่นกับเฟิร์ส
แล้วไปยังไง
ไปแล้ว เฮ้ยดีใจมากเลยอ่ะ
แม่ของของข้างหลังรถแม่แม่แม่เอาลงยัง
เฟิร์ส
ไม่ลงมายก
เฟิร์ส
ที่ลงมายก
เฟิร์ส
อะไร
ไม่สนใจเลยอะ ฮะ
แม่หนูมานอนนี่แล้ว